จริงกูมองโคตรพ่อแม่งแล้วอนาคตอีกโคตรพ่อแม่งมันโคตรชาติช่วยสัตว์ หาวิธีอะไรทีเนี้ยไอ้เหี้ยเอามากำคอเป็ดฆ่าเป็ด หายกี่ตัวเลยเหี้ยสัตว์โคตรหมาสีแม่งของมึงหมาสีแม่งเหี้ย เนี่ยประวันทำแบบนี้ให้ท้ายมันอย่างนี้เนาะ ถ้าโรงงานทางไหนไอ้เหี้ยยึดแม่งสัตว์เลย ใจเลี้ยงให้พวกมึงฆ่าแดกเลี้ยงพ่อมึงไอ้เหี้ยสัตว์ ไอ้เหี้ย ไปนี่ก็แม่มึงไปให้เขาเย็ดกันในทางที่เป็นแบบไหนล่ะ แลกอะไรแลกกับในทิ้งไปเนี่ยเจ้าที่เจ้าถิ่นแล้วไอ้เหี้ย โอ้ยนะ อย่างโคตรพ่อแม่ง อยู่โรงแรมก็เหี้ยอย่างเงี้ยคือหลังทางเหี้ยมึงจะจะจบสิ้น ของเขายังมีของแลกเปลี่ยนเนี่ยมาแลกแลกอะไรอ่ะ แม่แม่แม่ไม่ได้แดกแม่แม่เป็ดไม่แดกแม่สัตว์ ไอ้เหี้ยไอ้ทุน ยัดแม่งคาอันเหี้ยกูอยากตรวจสอบที่ไหนเหี้ยยัดแม่งสัตว์เลย เพราะหลักที่อะไรมึงมึงไอ้เหี้ยกูยึดแม่งให้หมดสัตว์ ในทางที่มึงมามาอะไรรับจ้างรับจ้างอะไร ทำไรทำนา อะไรคือแนวทางที่มึงคิดเด็กนักศึกษาเด็กนักเรียนเขาอยู่ในหลักไหนไอ้เหี้ย นักศึกษานักเรียนเนี่ยมึงคิดว่าเขามีโอกาสไหมอะไรคือแนวทางที่ว่าเขาจะเติบโตเป็นผู้ใหญ่ พ่อแม่มึงทำอย่างเงี้ยเขาถึงอยู่ไม่ได้สัตว์ เรียนจบไปไหนไปหาต่อที่อื่นไอ้เหี้ย นี่คือแนวทางประเทศมึงไอ้เหี้ยสัตว์ พ่อแม่งเรียนจบมาคือแนวทางลูกหลานเขาจะเติบโตทางผู้ใหญ่ เอาพวกมึงอยากมาทำแทนทำแทนพ่อทำแทนแม่ไอ้เหี้ยสัตว์ สิ่งที่มึงอยู่คือหลักที่ที่อะไรอ่ะ อยู่กลางทำไม่ได้เป็ดไม่ได้สิ่งนี้มึงยังทำสิ่งอ๋อเป็นญาติพี่น้องญาติพี่น้องพ่อแม่งไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ย พันนี่มึงควรจะผูกผูกที่อะไรไหม ใจพวกมึงเหี้ยสัตว์ เล่นหนึ่งไหนหนึ่งหนึ่งไหนเข้าทรงอ่ะหนึ่งอะไรไหนหนึ่งวันในในวันในสแตน เนี่ยหนึ่งนะวันในสแตน ของเย็ดกันอะไรเย็ดกันนี่อะไรเป็น เฮ้ย ทำไมโจ๊กก็แจ็ค สองอย่างนี่แหละ โจ๊กอะไรโจ๊กเกอร์เหรอโอ้ย ก็โจ๊กหัวโจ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 ก อย่างบอกยังไงนะไปเอาให้หมูแดกไอ้เหี้ยสุน พ่อแม่งเหมือนสัตว์ที่พวกกูเป็นขโมยแต่อะไรไอ้เหี้ย โคตรหมาสีแม่งชาติช่วยไอ้สัตว์ได้ มันชาติมันชั่วเหี้ย ถึงอยู่ที่นั่นไม่ได้อะไรคือปัญหา เนี่ยก็เนี่ยของกลางของกับแก้มแก้มพ่อไม่แก้มแม่งมีสัตว์ ผู้หลักผู้ใหญ่เขาไม่ทำอย่างนี้ได้สัตว์โคตรพ่อแม่งเจ็ดชั่วโคตรคืออะไรเนี่ยเราบอกตัว เดลิเวอรี่เดี๋ยวตัวส่งตัวที่พามาไอ้เหี้ยใช่ไหมเนี่ยทั้งจอบทั้งเสียมเนี่ยคนละอันคนละอันพ่อแม่ไอ้เหี้ยสัตว์อันอันเป็นไปอันเป็นไปเป็นไปพ่อเป็นแม่ไอ้เหี้ยเหยียบรั้วเหยียบแม่งเลยเอาไข่เอาไข่เหี้ยเอาไข่ลูกเอาลูกไปให้หมาแดกเอาไข่เสือกินสองตัวเมื่อวานนี้เออเป็นไงล่ะสาใจมึงเลี้ยงหมาคนพ่อแม่งหมาอย่างนี้เหี้ยชาติชั่วหมามันพ่อมันแม่งหมาเหี้ยสัตว์เอาใช่มึงที่เสือแดกมันเสือแล้วพ่อมันตายแม่มันตายสัตว์เหี้ยผมชื่ออะไรแดกอย่างนั้นเหรอพ่อมันตายแม่มันตายเหี้ยทีนี้มันอะไรคือสัตว์คำว่าสัตว์เหมือนกันไหมเหมือนกับสิ่งที่เขาเอาไปแดกในสัตว์แต่คนพ่อแม่มันทำอย่างนั้นให้มันอยู่ในหลักเป็นอะไรเหมือนเสือแล้วเหมือนเสือพ่อเสือแม่เป็นสัตว์เอาสันดานอยู่ที่คนเลี้ยงเหี้ยจะแม่งสัตว์เลี้ยงให้เป็นตัวอะไรไอ้เหี้ยเลี้ยงให้เป็นตัวอะไรสัตว์เลี้ยงเป็นตัวเหี้ยในสังคมอีกโคตรพ่อแม่งสัตว์เอามีเป็ดมึงจะให้เขาแดกลูกอีกเย็ดแม่งสัตว์เลยนี่แหละหลักที่ตระกูลโคตรพ่อกับแม่มึงเจ็ดชั่วโคตรมึงไงหลักโคตรไงนะโคตรโคตรอีจานไงอะไรคืออีอะไรคือพระพระพ่อแม่งพระอะไรพูดถึงเมียนมาพูดถึงพม่าแต่โคตรพ่อแม่มึงมีอีเหี้ยไม่ได้นะไม่ได้ญาติพี่น้องพี่น้องเองฆ่ากันเองตายยิงหลอกกันเองอีเหี้ยสัตว์กดพ่อแม่งประเทศเหี้ยอีสัตว์ยัดแม่งเหี้ยหลักการอะไรของพวกมึงเนี่ยหลักการโอ้กูไทยแลนด์กูฝรั่งกูฝรั่งมาพ่อแบบแม่งสัตว์นู่นของพี่เอื้องที่เสียไปเนี่ยเหี้ยนึงเอาหน้าไปแต่ต่อโอ้กูเย็ดกับกี้เย็ดกับคนคนนี้เหี้ยมึงบ้าแล้วไอ้สัตว์เราไทยแลนด์ไอ้สัตว์เนี่ย made in Thailand made in Thailand ต่างชาติมาให้เยอะไอ้สัตว์มาให้เยอะเนี่ยมันเป็นในหลักที่เป็นรักษารักษาพ่อรักษาแม่ไอ้สัตว์มาดูในหลักพ่อแม่มึงเลี้ยงหลานกันไงเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานยังไงเหี้ยสัตว์เลี้ยงในหลักเป็นอะไรเนี่ยลงหลังโรงงานนี่คือหลังโรงงานเนี่ยหลังโรงอ่ะหลังโรงคืองานเหรอหลังโรงคืออะไรศพไงสัตว์มันคือศพศพที่โรงอะไรเลี้ยงไงสัตว์เหี้ยโรงอะไรอาหารไงสัตว์เหี้ยอีชาติช่วยเหี้ยสัตว์เนี่ยหลักที่โคตรพ่อแม่มึงสอนเป็นอย่างนี้เขาเรียกว่าหลักที่เป็นอะไรของสัตว์สัตว์ก็คือสัตว์เราสัตว์พ่อสัตว์แม่สัตว์ส่วนพวกกูคือครอบครัวไอ้เหี้ยพวกมึงอะไรคือครอบครัวพวกมึงเหี้ยเอาเขาเอาเป็นญาติญาติพ่อญาติแม่สัตว์อะไรคือขอบเขตพ่อแม่มึงแลกกับย่าย่าอะไรไอ้เหี้ยยัดแม่งสัตว์ไปให้พ่อแม่มึงแดกได้ยากอย่างนั้นแหละเดี๋ยวลูกเป็ดไปเอาไข่เป็ดไป พอคนพ่อแม่มึงแลกมาใครทำกับมึงอย่างเงี้ยไม่มีมึงทำกับไอ้เหี้ยชาติช่วยสัตว์ไอ้เหี้ยโคตรหมาจีแม่งสัตว์ ไทยแลนด์ไทยแลนด์อ่อยหีอ่อยหลีอ่อยหีเป็ดกี่ตัวมันยี่สิบตัวเหลือสิบเอ็ดเก้าตัวไปแดกโคตรพ่อแม่งสัตว์เหี้ยโคตรพ่อแม่งอีกเจ็ดจุโคตรมึงไอ้เหี้ยแดกพ่อแดกแม่งแดกลูกมึงไอ้เหี้ยสัตว์แดกคนในคนงานพวกมึงไอ้เหี้ยมึงแดกเลยเป็ดต้มให้สุกพบพบแม่งต้มเป็ดละคนต้มไปเลยมึงหลอกเห็นหลอกที่ดีนี่เหี้ยไอ้เหี้ยโคตรพ่อแม่งผีสถุนไอ้เหี้ยตาอะไรตะโขนตะโขนขนพ่อขนแม่งเอาคนจงคนจงทุย